ไปกินข้าวกับ
มากินข้าวกับน้องเมษานะครับ วันนี้น้องเมษามีทอดไข่นะครับ แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆนะครับ อ้าวน้องเมษา นี่เอาซอสใส่ด้วยนะ นี่ใส่ซอส นี่ก็ใส่ซอสนะครับ นี่น้องเมษาใส่เสื้อขยี้ใบด้วยนะครับ อ้ำเลยระวังร้อนด้วย เป่าด้วยครับ อือหือ สัมภาษณ์หนะครับ อร่อยไหม อร่อยนะครับ นี่
ยังชอบหอดอ่ะ
ครับ นี่ ใส่ซอส อันนี้ก็จะเป็นข้าวไข่เจียวนะครับน่าอร่อยจังเลย ยอดครับ นี่สีมือคนทำนะครับ ทอดไข่เองใช่ไหมน้องจ๋า ข้าวให้เยอะๆนะ จะได้แข็งแรงนะครับ นี่ดูช้อน โอ้โหช้อนตัวนี้ด้วย จานก็สีชมพูทำไมมันน่ากินจังเลยเนี่ยน้องเมษา อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเมษาด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย